กองเชียร์เกาหลีให้อะไรเป็นของขวัญโมเมธนัชชาสุขสด หลังหักปากกาเซียนเอาชนะทีมกัปตันคิมได้สำเร็จ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอล kovo วีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ รอบ สาม นะคะ ซึ่งทีมไฮพาสนะคะ ทีมของโมเมธนัชชาสุขสดค่ะ พบกับทีมของกัปตันคิมพิงค์สไปเดอร์นะคะ และก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเกมที่ผ่านมานะคะ สุดมันเลยทีเดียวค่ะ เพราะทีมไฮพาสนะคะ สามารถเอาชนะทีมพิงค์สไปเดอร์ไปแบบสุดมัน สามต่อสอง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด โดยในเกมนี้ค่ะ เบยูนาค่ะ ได้ เอ็ม วี พี ค่ะ ทำไปได้ ยี่สิบห้า คะแนน โมเมธนัชชาสุขสดทำไปได้ สิบเจ็ด แต้ม บูคิลิกทำไปได้ ยี่สิบเอ็ด แต้ม กัปตันคิมทำได้ ยี่สิบสอง แต้ม เจเลนาทำได้ ยี่สิบสาม แต้มค่ะ เรียกได้ว่าการชนะในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นการปลดล็อกได้สำเร็จนะคะ หลังแพ้มา หก นัดติดค่ะ และเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือแฟนวอลเลย์บอลค่ะ ได้เก็บภาพบรรยากาศที่โมเมธนัชชานะคะ ได้ไปรับของขวัญที่กองเชียร์ชาวเกาหลีค่ะ ได้เอามามอบให้ ซึ่งเป็นถุงใหญ่ๆนะคะ สองถุงค่ะ ซึ่งในนั้นนะคะ ก็เป็นผ้าเช็ดหน้าและผ้าห่มค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าแฟนคลับชาวเกาหลีของเรามีเยอะเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตารางคะแนนล่าสุดนะคะ ทีมฮุนไดค่ะยังคงเป็นจ่าฝูงนะคะ มี สามสิบเจ็ด คะแนนค่ะ พิงค์สไปเดอร์ค่ะ มี สามสิบหก คะแนน สาม จี เอส Caltex นะคะ มี ยี่สิบแปด คะแนน สี่ Red Spark นะคะ มี ยี่สิบสี่ คะแนน ห้า ไอ บี เค มี ยี่สิบสาม คะแนน หก ไฮพาสค่ะ มี สิบสี่ คะแนน และกวางจูเปเปอร์แบงค์นะคะ มี หก คะแนนค่ะ ซึ่งทุกทีมนะคะ แข่งไปทั้งหมด สิบหก นัดค่ะ ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างเข้ามาแสดงความดีใจหลังจากที่ทีมของโมเมธนัชชาสุขสดนะคะ ชนะกัปตันคิมได้สำเร็จ แล้วก็เป็นถือว่าเป็นการปลดล็อกตัวเองได้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่ะลองไปดูความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลกันบ้างดีกว่าค่ะ ดีใจด้วยนะโมเม สุดมันมาก สุดยอด แจ๋ว เก่งมากๆค่ะ สุดยอดมากๆ ยอดเยี่ยมค่ะน้องโมเม เจ๋งมากจริงๆ ดีใจจังชนะทีมเก่งด้วยสุดยอด สู้ๆต่อไปนะน้องโมเม ชนะแล้วลูก โมเมสู้ชีวิตมาก สุดยอดทรงพลัง เยี่ยมไปเลย ชนะแล้ว สนุกจริงๆ ยินดีด้วยครับ วันนี้เล่นดีมากทั้งทีม ตอนนี้ขอให้ฮุนไดเป็นแชมป์และ ไอ บี เค เบียดเลสปาร์คขึ้นที่สี่ หรือแซง จี เอส Caltex ได้ด้วยยิ่งดี สุดยอดมากวันนี้ สุดยอด ทีมโมเมชนะสักที แถมชนะทีมคิมด้วย หวังว่าหลังจากนี้ทีมจะปลดล็อกตัวเองกันได้นะคะ คนดูกดดันทุกครั้งที่โมเมมีโอกาสขึ้นทำแต้ม ลุ้นๆขอให้ได้ สุดยอดมากเก่งจริงๆ ยินดีด้วยค่ะทีมน้องโมเมส่งกำลังใจให้น้องค่ะ ทีมน้องสองยังคงรั้งอันดับหนึ่งของตารางได้อีก ว้าว ดีใจที่สุดเสียดายไม่มีเวลาดู สุดยอด ทำสถิติเกมบุก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลิศค่ะลูกสาว ใครจะว่ายังไงอย่าได้สนใจ หนูเก่งมากค่ะ สู้ต่อไป เชื่อว่าหนูจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้แน่นอน ทีมโมเมล้มยักษ์ ขอแสดงความยินดีกับทีมโมเมด้วย และทั้งหมดนะคะ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ ต่างเข้ามาให้กำลังใจทีมโมเมกันนะคะ และทั้งหมดค่ะ คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันต่อด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ